เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะรู้จักแพะกันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมล่ะครับโอ้โหสัตว์พวกนี้มันเป็นเหมือนกับสัตว์เลี้ยงคู่บ้านคู่เรือนเราเลยนะ <laughs> แล้วก็มาแปรรูปได้หลายอย่างด้วยโอ้ตกมาเป็นเม็ดเลย <laughs> กูอดคิดถึงชานมไข่มุกไม่ได้ <laughs> โอ้ไอหารากลั่นแต่ต้นคลิปเลยเนี่ยประเด็นหลักของคลิปนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับเมนูหรือว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแพะหรอกนะครับแต่มันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะอ่ะดูเฮ้ออ้อ อา <laughs> ทำไมขามึงชี้กันเลยวะเพื่อนฮะอย่างที่เพื่อนเห็นกันนะครับว่าเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ยเจ้าแพะนั้นล้มลงไปทั้งยืนเลยโดยที่ขาชี้ขึ้นบนฟ้าเลยใช่ไหมล่ะครับและไม่ได้เป็นแค่แพะตัวเดียวนะเป็นกันทั้งหมู่เลยด้วยเฮ้ยนี่มันอุปทานหมู่เปล่าวะเนี่ยเลยปรากฏการแพะล้มขาชี้ฟ้าแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงและมันจะเกิดขึ้นตอนไหนวันนี้วิชาเกินสัตว์โลกก็จะพาไปดูกันนะครับสาระนอกห้องเรียนแบบวิชาเกินสัตว์โลก อ้าวก่อนจะเข้าเรื่องปรากฏการณ์แพะกระด้างเนี่ยนะครับคาดว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะเห็นเป็นคลิปไวรัลในอินเทอร์เน็ตกันมาช้านานแล้วใช่ไหมคลิปแพะแข็งแล้วก็ล้มลงไปทั้งยืนแบบเนี้ยประมาณว่ามีคนเข้าไปใกล้ๆทำเสียงดังๆหรือว่าเคลื่อนไหวเร็วๆให้พวกมันตกใจแล้วพวกมันก็จะขาแข็งลงไปนอนแอะอย่างนั้นเลยใช่ไหมโอ้ยตายเถอะนี่แค่เสียงตบมือนะเนี่ยเฮ้อ เออแอะอะ อันนั้นมึงเล่นเองแล้วเพื่อน <laughs> กูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยแปลกดีใช่ไหมครับทำไมวะทำไมพวกมันถึงทำตัวกันแบบนี้เนี่ยแล้วเวลาตกใจอะไรยังไงนี่จะเอาชีวิตรอดยังไงวะเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นอยากให้เพื่อนๆรู้จักคำว่า Myotonia congenita นะครับอันนี้มันเป็น keyword สำคัญสำหรับ EP นี้เลยนะซึ่งชื่อนี้ที่พี่จะพูดมาเนี่ยนะครับมันเป็นชื่อเรียกของโรคหรือว่าอาการอย่างหนึ่งนะที่เกิดกับในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับมันไม่ได้เกิดแค่กับแพะนะกับหมาก็มีกับคนก็เกิดได้นะครับแต่สำหรับสัตว์อื่นๆเนี่ยนะมันจะไม่ได้เป็นเหมือนแพะนะที่เวลาตกใจหรือว่าตื่นกลัวอะไรแล้วจะตัวแข็งลงไปนอนกับพื้นเนี่ยกับคนไม่ใช่เป็นอาการแบบนี้นะครับคือสำหรับคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยนะครับจะมีอาการเกร็งตรงกล้ามเนื้อบางจุดนะและกว่ากล้ามเนื้อจะผ่อนคลายได้เนี่ยในบางรายนี่แทบจะเป็นตะคริวขึ้นมากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนเนี่ยจะมีอาการเหมือนกับเดินยากกลืนลำบากพูดลำบากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโรคนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะเจอในมนุษย์แค่1 ส่วน 100,000 คนเท่านั้นนะครับแต่จะเจอถี่มากขึ้นในโซนนอร์ดิกนะโซนประเทศฟินแลนด์ประเทศสแกนดิเนเวียอะไรแถบนั้นเนี่ยในโซนนั้นผู้คนจะรู้จักและเข้าใจโรคนี้กันเยอะนะครับเพราะเจอแค่1 ใน 10,000 คนเท่านั้นเองก็คือมันมีความถี่มากกว่าในโซนประเทศนั้นไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยโรคนี้มันเกิดขึ้นจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมนะครับอ่ะสาเหตุมันอยู่ตรงนี้ ต้นกำเนิดของ Myotonia congenita นั้นก็คือยีนที่มีชื่อว่า CLCN1 นะครับ ซึ่งไอยีนตัวนี้เนี่ยนะมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดการกลายพันธุ์จนกลายเป็นโรคนี้ขึ้นมานะครับ ส่งผลให้เยื่อหุ้มเส้นใยกล้ามเนื้อตอบสนองต่อการกระตุ้นเกินจริงอย่างผิดปกติ ก็เลยทำให้เป็นโรคเหมือนกับชักกระตุกเหมือนกับการเกร็งผิดปกติเหมือนที่เราเห็นกันนี่แหละนะครับ แต่ในแพะเนี่ยอาการมันออกค่อนข้างที่จะ sensitive กว่าสัตว์อื่นนะครับ แค่มันตกใจเพียงนิดเดียวเนี่ยก็ตัวแข็งล้มขาชี้ฟ้ากันละมาสู่คำถามต่อไปนั่นก็คือมันเป็นกันทุกแพะหรือเปล่าว่าไออาการเนี่ยไม่นะครับคำตอบก็คือไม่อย่างชัดเจนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ขอให้ดูให้จบก่อนนะครับก่อนที่จะไปลองของแพะแถวข้างบ้านนะไม่งั้นมึงจะโดนขวิดตูดเอานะโอ้โอ้อย่าทำกูอย่าทำกู คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับแพะสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า Myotonic Goat กันดีกว่านะครับเจ้าแพะสายพันธุ์นี้เป็นแพะสายพันธุ์พิเศษที่มันมีการเพาะพันธุ์กันอย่างแพร่หลายที่อเมริกาไม่ใช่แพร่หลายหรอกส่วนใหญ่ก็ที่เทนเนสซีนะครับมันก็เลยมีอีกชื่อนึงที่เขาเรียกกันบ่อยๆนั่นก็คือ Tennessee Fainting Goat นะครับแปลเป็นไทยก็คือแพะที่เทนเนสซีเป็นลม <laughs> มันใช่เหรอชื่อนี้มันก็มีความหมายอยู่นะครับก็ตรงที่ว่าแพะสายพันธุ์นี้เนี่ยมันเป็นแพะสายพันธุ์ที่มีความผิดปกติของยีน CLCN1 นั่นเองก็คือยีนที่ทำให้เกิดโรคนี้นั่นแหละโดยปริศนาของการ breed แพะสายพันธุ์นี้นี่ก็ยังไม่มีใครทราบดีนะครับรู้แต่ว่าโผล่มาอีกที่ประมาณช่วงปี 1,800 กว่าๆเนี่ยนะครับได้มีคนนำแพะสายพันธุ์นี้เข้ามาเลี้ยงกันนะคือมันมีข้อมูลแค่นี้จริงๆนะครับไม่มีใครสามารถหาหลักฐานร่องรอย DNA หรือว่าอะไรก็ช่างของแพะสายพันธุ์นี้เลยนะครับใครเป็นบิดาแห่งการ breed แพะสายพันธุ์นี้ก็ยังไม่รู้กันเลยโผล่มาอีกทีก็ที่เทนเนสซีแล้วก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์แพะล้มคาเฟ่กันเลยทีเดียวนะครับออกช่องข่าวใหญ่ออกทีวีออกสารคดีอะไรกันมากมายแล้วนะครับนักต่อนักแล้วแหละก็นะมันจะไม่ดังได้ยังไงล่ะนะครับคลิปพี่แกไวรัลซะขนาดเนี่ยแถมเวลามันล้มกันแต่ละทีนี่กูขำกลิ้งกันเลย <laughs> โดยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถเอามาเล่าสู่กันฟังได้ในคลิปนี้เนี่ยนั่นก็คือแพะสายพันธุ์พวกนี้เนี่ยนะครับมันมีความผิดปกติของยีน CLCN1 กันหมดเลยเกือบทุกตัวเลยนะครับไม่ใช่เกือบทุกตัวดิทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าพ่อกับแม่ของมันเนี่ยมีความผิดปกติแบบนี้มาแล้วลูกของมันก็เลยได้รับความผิดปกติแบบนี้เต็มๆมาไม่รู้สืบทอดมาหลายรุ่นต่อหลายรุ่นแล้วนะครับปลอความผิดปกติของยีนนี้เนี่ยจะไม่เผยต่อรุ่นลูกรุ่นหลานถ้าตัวพ่อหรือตัวแม่เป็นแค่ฝ่ายเดียวนะครับต้องเป็นทั้งตัวทั้งพ่อทั้งตัวแม่นะครับเป็นพาหะทั้งคู่นะอ่ะอย่างเช่นถ้ากรณีพ่อเป็นแพะแต่แม่เป็น อย่างนี้ไม่นับนะครับผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยให้ตายเถอะ และด้วยการ breed ที่ตัวพ่อก็เป็นพาหะตัวแม่ก็เป็นพาหะของยีนผิดปกตินี้เนี่ยนะครับก็ทำให้แพะกลุ่มนี้เนี่ยนะออกมามีความผิดปกติแบบนี้หมดเลยนะครับ คือมันมีช่วงหนึ่งด้วยนะที่คนอเมริกาฮิตซื้อแพะพวกนี้มาเลี้ยงกันเพราะพฤติกรรมที่มันเป็นลมขาชี้ฟ้านี่แหละมันฮาดีใช่ไหมล่ะครับอาจจะดูเหมือนเป็นการทารุณสัตว์หรือว่าเป็นการเพาะพันธุ์ให้สัตว์มีความพิการมีความผิดปกติใช่ไหมแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยพฤติกรรมของแพะที่มันมีการล้มขาชี้ฟ้าเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์กลับพบว่ามันไม่ได้ส่งผลร้ายต่อตัวแพะเลยนะครับไออาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดแค่ประมาณ 5-20 วินาทีเท่านั้นเองหลังจากนั้นแพะก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะปัจจุบันประชากรแพะสายพันธุ์นี้ที่อเมริกาเนี่ยนะครับมีการเพาะพันธุ์แล้วก็มีการให้ใบเพชรดีกรีรับรองสายพันธุ์กันด้วยนะมีสายพันธุ์แท้ประมาณ10,000 กว่าตัวนะครับคือเขาก็ยังเพาะพันธุ์กันอยู่เรื่อยๆแหละอนุรักษ์รักษาความฮาความลั่นความโปกของแพะพวกนี้เอาไว้นะเพราะคนเขาชอบกันนะปัจจุบันราคาแพะสายพันธุ์นี้ในตลาดก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะมันถือเป็นแพะ rare item แล้วนะเป็นสายพันธุ์ที่ประชากรน้อยแล้วก็หายากนะครับแว่วๆมาว่าขนาดตัวที่ไม่มีใบเพชรดีกรีรับรองสายพันธุ์มาเนี่ยตัวยังตั้ง 400-500 ดอลลาร์แล้วนะโอ้โหถ้ามันราคาเบากว่านี้พี่เยก็คงซื้อมาสักฝูงหนึ่งแล้วนะครับเอามาทำคลิปไวรัลเผื่อช่องกูจะดังกับเขาบ้างเมื่อไหร่ช่องกูจะดังกับเขาบ้างแม่งยอดวิวต่ำเตี้ยเลี่ยดินคลิปก็ทำยากไอ้เชี่ยโอ้โทษทีโทษทีเมื่อกี้ประสาทแดกไปพักหนึ่งนะครับ <laughs> กลับมาเรื่องแพะกูต่อถึงไหนแล้ววะเอากลับมาแพะเทนเนสซี่เป็นลมกูต่อ <laughs> ไอ้แพะ myotonic เนี่ยนะครับจริงๆแล้วคนอเมริกันบางเจ้าเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงปากต่อปากด้วยนะว่าเนื้อของพวกมันเนี่ยมีความ dense มีความหนาแน่นของกล้ามเนื้อเนี่ยมากกว่าแพะสายพันธุ์อื่นๆเพราะด้วยการชักกระตุกบ่อยๆของพวกมันเนี่ยนะมันก็เลยมีกลุ่มคนที่บอกว่าเนื้อพวกมันเนี่ยอร่อยแล้วก็เนื้อเยอะกว่าแพะสายพันธุ์อื่นกับกลุ่มคนบางพวกก็ไม่ได้ยอมรับข้อมูลนี้นะครับแต่ข้อมูลนี้มันไม่ได้มีวิชาการพิสูจน์นะสรุปแพะสายพันธุ์ myotonic นั่นก็คือแพะสายพันธุ์ที่มีความพิเศษของการกลายพันธุ์ของยีนนั่นเองนะครับทำให้พวกมันกลายเป็นแพะล้มขาชี้ฟ้าแบบนี้นั่นแหละและก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแพะสายพันธุ์นี้เกิดมาจากการ breed ของมนุษย์โดยเฉพาะเลยไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะคนเนี่ยแหละเอาแพะมารวมกันมายำกันเละหมดเลยเนี่ยจริงๆแล้วแพะในธรรมชาติหรือว่าแพะที่มันเอามาผสมพันธุ์กันมั่วตัวเนี่ยมันมีเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ได้มีแพะสายพันธุ์ใหม่ๆลักษณะพิเศษเกิดขึ้นมากมายแหละมีแพะตัวใหญ่ยักษ์บะเอกก็มีแพะหน้าโหนกแบบนี้ก็มีแล้วก็แพะสายพันธุ์ที่เบียร์ชอบที่สุดนั่นก็คือแพะตูดใหญ่นั่นเองนะครับโอ้โหมันน่าซัดสักทีซะจริงๆเลยไว้ถ้ากระแสคลิปนี้ดีเนี่ยพี่จะค่อยทำคลิปแยกสายพันธุ์แพะแปลกแนะนำสายพันธุ์ต่างๆที่มันมีลักษณะกวนๆให้คนดูแล้วกันเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับลั่นมาเยอะละ <laughs> ไว้คุยกันต่อคลิปหน้าละครับเจอกันใหม่บ๊ายบาย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของพี่เยด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกทำได้ทำได้ก็เรื่อยๆแล้วอย่าลืมติดตามด้วยครับ
So I don't think that counts. <laughs>
Go.